วันนี้ ทางทีมงานขอนำเสนอเรื่องราว บังโบลิ่ง ดับซ่าเก๊าตี๋ หลังศึกเหตุการณ์ตะลุมบอนระหว่างแก๊งของเก๊าตี๋กับซาตี ผลปรากฏว่าวัยรุ่นจากวงเวียน ยี่สิบสอง ถูกเล่นงานสะบักสะบอมไม่เป็นท่า ขณะที่ตัวลูกพี่อย่างซาตี ก็ถูกมือปืนปริศนายิงล้มคว่ำล้มหงายลงไปนอนจมกองเลือด ก่อนที่ลูกสมุนจะช่วยกันหิ้วปีกลูกพี่หนีขึ้นแท็กซี่ไปได้อย่างหวุดหวิด ซึ่งในขณะนี้หลังจากเจ้าหน้าที่บ้านเมืองได้รับแจ้งเหตุว่ามีวัยรุ่นทะเลาะวิวาทกัน ในบัดนี้ที่บริเวณโรงภาพยนตร์คิงก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบได้มายืนคุมสถานการณ์เต็มไปหมด แม้จะเพิ่งมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้น แต่บรรดาวัยรุ่นจากทั่วกรุงยังหลั่งไหลเข้ามาแบบไม่ขาดสาย ทำให้เรื่องราวหลายๆที่เพิ่งเกิดขึ้นก็ถูกลืมไปชั่วขณะ ทางด้านวัยรุ่นกวนเมืองอย่างสิงห์ไพตัน ด้องคลองเตย และหมีท่าเรือ ก่อนหน้านี้วัยรุ่นทั้งสามนามเป็นอดีตลูกสมุนของพันหลังวัง แต่หลังจากลูกพี่ถูกเล็กตวนเล่นงานจนถึงแก่ชีวิต วัยรุ่นทั้งสามจึงไปเข้าร่วมกับบังโบลิ่ง ซึ่งเป็นดาวดังจากย่านเพชรบุรีตัดใหม่ สาเหตุที่วัยรุ่นทั้งสามนามเลือกมาสวามิภักดิ์กับบังโบลิ่ง ก็เพื่อจะอาศัยบารมีของดาวดังย่านเพชรบุรีตัดใหม่ ช่วยล้างแค้นขาใหญ่อย่างเกามาเก่งที่ถูกหักหน้าอย่างรุนแรง โดยเจ้าตัวใช้ปืนตบหน้าวัยรุ่นทั้งสามต่อหน้าต่อตาผู้คนจำนวนมากที่ร้านสนุกเกอร์คลับแห่งหนึ่งแถวย่านประตูน้ำ โดยวัยรุ่นทั้งสามรู้ดีว่าบังโบลิ่งกับเกาตีกำลังมีเรื่องบาดหมางกัน เรื่องมันมีอยู่ว่าพี่ชายอย่างเกามาเก่งได้มีนโยบายขยายอาณาเขตของตนออกไปยังถิ่นอื่นและหวังฮุบเอาพื้นที่แถวเพชรบุรีตัดใหม่มาอยู่ในการดูแลของตนเอง ซึ่งแผนการขยายอำนาจครั้งนี้เกามาเก่งมอบหมายงานให้สุมาอี้กับเกาตีพี่น้องร่วมสายเลือดเป็นคนจัดการ โดยออกคำสั่งให้ทั้งคู่เที่ยวไปก่อกวนยังถิ่นอื่น แต่จนบัดนี้แผนการดังกล่าวยังไม่มีความคืบหน้าไปถึงไหน โดยเฉพาะถิ่นของบังโบลิงที่เจ้าตัวไม่ยอมเสียพื้นที่ไปง่ายๆมันทำให้ทั้งสองฝ่ายมีการกระทบกระทั่งกันเป็นประจำโดยที่ไม่มีใครยอมใคร ซึ่งตามความเป็นจริงแล้ว วันนี้ฝ่ายของบังโบลิงเตรียมตัวมาเล่นงานแก๊งของเกาตีที่โรงภาพยนตร์คิงโดยเฉพาะ แต่แผนการที่เตรียมมาทั้งหมดก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า เมื่อเกิดศึกตะลุมบอนระหว่างเกาตีกับซาตีเกิดขึ้นเสียก่อน เป็นที่รับรู้กันว่าต่างฝ่ายต่างมีศัตรูที่ต้องสาสาง ทางด้านเอ็ดหลังวังก็เช่นกันเขาได้ข่าวมาก่อนหน้านี้แล้ว ว่าวันนี้บังโบลิงจะยกพวกมาเล่นงานเกาตีแต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดมันดันเกิดขึ้นเสียก่อน เอ็ดหลังวังจะคิดว่าบังโบลิงน่าจะล้มเลิกแผนการทั้งหมดไปแล้ว แต่ความสัมพันธ์ระหว่างเอ็ดหลังวังกับบังโบลิงถือว่าดาวดังทั้งสองมีความสนิทสนมกันอย่างมาก ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ที่เอ็ดหลังวังถูกแหลมสิงเพื่อนซีของแดงใบเล่จ้วงมีดปลายแหลมเข้าที่ท้องน้อย จนต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชนานเกือบเดือน นอกจากเพื่อนนักเรียนช่างกลทั้งห้าแล้ว บังโบลิ่งก็มาเยี่ยมเยือนเอ็ดหลังวังอยู่เป็นประจำ ซึ่งน้ำใจของดาวดังย่านเพชรบุรีตัดใหม่ทำให้เอ็ดหลังวังรู้สึกห่วงใยในตัวบังโบลิ่งไม่น้อย เวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นเวลาภาพยนตร์เปิดฉายรอบแรก ที่หน้าประตูทางเข้าโรงหนังมีบรรดาวัยรุ่นหญิงชายเดินเบียดเสียดผ่านประตูไปอย่างทุลักทุเล สภาพของความวุ่นวายในวันนี้ไม่ต่างจากวันงานรำลึกเจมส์ดีนแม้แต่น้อย เพราะทุกคนต้องการมาชมผลงานภาพยนตร์ของราชาแห่งร็อกแอนด์โรลเอลวิส เพรสลีย์ ระหว่างที่ผู้ชมกำลังหาที่นั่งตามเลขที่ที่ระบุไว้บนตั๋ว บังโบลิ่งฉายตามมาเจอเอ็ดหลังวังพอดีเจ้าตัวจึงรีบวิ่งเข้ามาทักทาย ซึ่งบังโบลิ่งรู้สึกผิดหวังไม่น้อยที่ทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผนมันทำให้เจ้าตัวบ่นไม่ยอมเลิก นอกจากนี้บังโบลิ่งยังรู้มาอีกว่ามือปืนปริศนาที่ลั่นกระสุนใส่ซาตีนักเลงดังวงเวียนยี่สิบสองมันผู้นั้นก็คือเกาม้าเก่งนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าแผนการที่เกาตีจะมาเอาคืนซาตีนั้นเกามาเก่งต้องมีส่วนรู้เห็นอย่างแน่นอน โดยทุกอย่างถูกเตรียมการเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว ซึ่งงานนี้ฝ่ายของเกาตีตั้งใจมาเล่นงานซาตีให้ถึงตายกันเลยทีเดียว แม้แผนการของบังโบลิงจะคลาดเคลื่อนไปแล้วแต่เจ้าตัวก็ยังไม่ยอมเลิกลาง่ายๆเพราะเกาตีกับพรรคพวกยังเดินอวดบารมีของตนอยู่ในงาน เพราะพวกมันเพิ่งดับซ่าวัยรุ่นจากวงเวียนยี่สิบสองไปไม่กี่นาทีที่ผ่านมา บังโบลิงหลุดปากกับเอ็ดหลังวังว่า ยังไงวันนี้เกาตีมันจะต้องสิ้นชื่ออย่างแน่นอน แม้เอ็ดหลังวังจะพยายามเตือนว่าถ้าขืนดันลงมือขึ้นจริงๆมีหวังโดนตำรวจรวบตัวแน่ เพราะขณะนี้ทั่วทั้งบริเวณงานมีตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบรวมๆแล้วไม่ต่ำกว่าร้อยนายที่คอยสังเกตการตามจุดต่างๆคำเตือนของเอ็ดหลังวังเรื่องนี้บังโบลิ่งคิดเอาไว้อยู่แล้วแต่ดาวดังจากเพชรบุรีตัดใหม่ที่ผ่านศึกสงครามมานับครั้งไม่ถ้วน เขาฉลาดพอที่จะไม่เล่นงานเกาตีในตอนนี้ เพราะนอกจากจะเสี่ยงถูกจับตัวได้แล้ว อาจมีใครสักคนในงานจดจำใบหน้าของเขาได้ ซึ่งมันอาจจะเป็นภัยมหันต์ที่มาเล่นงานเขาในตอนหลังได้ บังโบลิงจึงกระซิบบอกกับเอ็ดหลังวังว่าจะเล่นงานพวกเกาตีในตอนขากลับ หลังจากบอกแผนการให้กับเพื่อนรับทราบบังโบลิงขอตัวไปนั่งกับพรรคพวกของตนตามเดิม ทันทีที่หนังเริ่มฉายทุกคนต่างให้ความสนใจอย่างเต็มที่ มันมีเสียงกรีดกราดและเสียงตบมือเป็นระยะรวมไปถึงเสียงกระทืบเท้าตามจังหวะ การชมภาพยนตร์เพลงมันเป็นไปอย่างสนุกสนาน แม้จะมีขาโจลุกขึ้นมาโชว์สเต็ปเท้ากันบ้างแต่พนักงานรักษาความปลอดภัยก็รีบเข้ามาตักเตือนทันที ถึงแม้จะสร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มวัยรุ่นอยู่บ้างจนมีการปาข้าวของกันวุ่นวายแต่ก็ไม่มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้น หลังจากหนังจบเอ็ดหลังวังยังเกาะกลุ่มกับเพื่อนช่างกลทั้งห้าอยู่ตามเดิม ในจังหวะนั้นเองที่เอ็ดหลังวังเห็นเก๊าตี๋กับลูกสมุนขึ้นแท็กซี่กลับถิ่นของตน โดยมีรถเก๋งอีกคันที่มีบังโบลิ่งนั่งไปด้วยไปพร้อมกับสิงห์ไผ่ตันด้องคลองเตยและหมีท่าเรือ เอ็ดหลังวังรู้ได้ทันทีว่าแผนการล้างแค้นของบังโบลิ่งมันได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว งานนี้เอ็ดหลังวังได้แต่ภาวนาให้เพื่อนรอดปลอดภัยกลับมา สีหน้าของดาวดังฝั่งธนดูผิดปกติในขณะที่เจ้าตัวกำลังนั่งดื่มกับเพื่อนช่างกลทั้งห้าที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่ง ซึ่งเวียนวังแดงได้เอ่ยถามเอ็ดหลังวังด้วยความสงสัยว่า เฮ้ยไอเอ็ดมึงรอใครหรือเปล่าวะหรือว่ามึงจะไปไหนต่อ ทางด้านเอ็ดหลังวังจึงตอบกลับเพื่อนไปว่า งั้นพวกเรากลับบ้านก่อนดีกว่ากูมีเรื่องต้องคิดว่ะ หลังพูดจบเอ็ดหลังวังก็ลุกพรวดขึ้นจากเก้าอี้ก่อนเดินไปโบกแท็กซี่ให้ไปส่งที่ซอยวัฒนาฝั่งธน ทางด้านบังโบลิ่งได้สั่งให้ลูกสมุนของตนขับรถเก๋งตามแท็กซี่ของเก๊าตี๋กับพรรคพวกไปแบบกระชั้นชิด ชนิดที่มีโอกาสเมื่อไหร่เขาก็พร้อมลั่นไกทันที เมื่อรถทั้งสองคันวิ่งมาถึงสี่แยกไฟแดงสะพานดำบังโบลิ่งจึงสั่งให้ลูกน้องให้ขับเบียดเข้าไปใกล้กับรถของเป้าหมายให้มากที่สุด ในมือของดาวดังจากเพชรบุรีตัดใหม่เขากำปืนจุดสามแปดเอาไว้ในมือแน่นพร้อมกระสุนปืนเต็มลูกโม่ ระหว่างที่รถติดไฟแดงอยู่นั้นบังโบลิ่งสั่งให้สิงห์ไผ่ตันด้องคลองเตยและหมีท่าเรือให้ลงจากรถไปก่อนเพราะถ้าหากยังติดรถไปด้วยจะเป็นภาระในการหลบหนีเพราะอาจมีใครสักคนจำหน้าได้จนเกิดเรื่องยุ่งยากตามมาทีหลังสุดท้ายก็จะเกมกันหมด ดาวดังทั้งสามทำตามคำสั่งของบังโบลิงโดยที่ไม่มีข้อซักถามใดๆเมื่อสัญญาณไฟเขียวสว่างขึ้นแท็กซี่ของเก๊าตี๋กับพรรคพวกกำลังจะหักเลี้ยวเข้าซอยสวนมะลิ บังโบลิงจึงขับแซงรถของเก๊าตี๋ขึ้นไป ดาวดังจากเพชรบุรีตัดใหม่ประทับปืนกับขอบหน้าต่างรถ เมื่อเข้าใกล้ถึงเป้าหมายบังโบลิงตัดสินใจลั่นไกทันที เสียงกระสุนปืนมันดังสนั่นหวั่นไหวถี่ยิบมือสังหารลั่นกระสุนปืนจนหมดลูกโม่ทำให้รถแท็กซี่ของเก๊าตี๋เสียหลักก่อนจะพุ่งชนกับรถที่วิ่งสวนมาอีกหลายคัน ขณะที่รถของมือปืนได้ทะยานหนีออกจากที่เกิดเหตุโดยมุ่งหน้าไปทางถนนวัดสาเกต เมื่อสิ้นเสียงปืนชาวบ้านสองฝากฝั่งถนนต่างก็พากันมามุงดูเหตุการณ์ด้วยความอยากรู้อยากเห็นมันทำให้การจราจรเป็นอัมพาตไปชั่วขณะ ผลปรากฏว่าแผนการปลิดชีพเก๊าตี๋ไม่สำเร็จ บังโบลิงยิงพลาดเป้า จังหวะที่รถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วทำให้เขาบังคับทิศทางปืนไม่ได้มีเพียงกระสุนปืนนัดเดียวที่มันทะยานพุ่งเข้าร่างของลูกสมุนเก๊าตี๋จนได้รับบาดเจ็บสาหัสจนต้องหามตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน ส่วนกระสุนปืนที่เหลือส่วนใหญ่เจาะเข้าที่ตัวถังของรถจนเป็นรูพรุนไปหลายแห่ง มันถือเป็นโชคดีของเก๊าตี๋ที่สามารถรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด เหตุการณ์ในครั้งนี้อาจทำให้เก๊าตี๋กับพรรคพวกหายซ่าไปอีกนาน เพราะต่อให้มีพี่ชายอย่างเก๊ามาเก่งคุ้มกะลาหัวให้ ก็ใช่ว่าจะอยู่รอดปลอดภัยในยุทธจักรนักเลงได้ มันถือเป็นบทเรียนครั้งสำคัญของเก๊าตี๋บนเส้นทางสายนักเลง โปรดติดตามตอนต่อไปครับ พบเจอกับผมได้ใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับโดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับแล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วยเราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวันไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียวท่านสามารถรับชมก่อนใครเพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆเพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ